สมุทรสงครามสมุทรปราการล็อกดาวน์สกัดโควิด ด้านสุพรรณล็อกดาวน์เฉพาะสองพี่น้อง
หลายจังหวัดครับล็อกดาวน์บางพื้นที่แล้วตอนนี้อย่างต่ำห้าจังหวัดต่อไปนี้ครับ
อืม
อย่างเช่นที่สุพรรณบุรีนะครับเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเจ็ดคนนะครับอย่างที่บอกไปแล้วท่านผู้ว่าราชการคุณณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปประชุมผู้เกี่ยวข้องเลยครับ
ค่ะ อืม
มีผู้ติดเชื้อมาจากตำบลบางตาเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่ตอนนี้มีอยู่แปดคนแล้วคุณเนี่ยแต่รอเฝ้าอาการอยู่หนึ่งร้อยหกสิบกว่าคนซึ่งตอนนี้ก็มีการสั่งล็อกดาวน์เฉพาะในพื้นที่อำเภอสองพี่น้องเพื่อป้องกันเอาไว้อยู่นะครับกิจกรรมต่างๆก็ห้ามไว้ก่อนแม้ว่าจะเป็นเรื่องโรงเรียนที่อยู่บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงแต่งานเข้าดาวสุพรรณบุรียกเลิกไปแล้วนะครับส่วนงานอนุสรณ์ อนุสรณ์สถานเจดีย์นะครับก็ต้องมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งจังหวัดต่อไปสมุทรสงครามครับท่านผู้ว่าชรัตน์บุญศาสนะครับนี่ก็ประชุมสั่งล็อกดาวน์ทั้งจังหวัดนะครับสิบสามวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงสี่มกราคมครับปิดยี่สิบแปดสถานที่อย่างที่คุณปอนปัรายงานเมื่อสักครู่ครับเพราะว่ากระจายไปตรงนั้นเยอะสถานบริการสถานเล่นการพนันชนไก่กัดปลาลงหนังคาราโอเกะศูนย์พัฒนาเล็กเล็กสถานศึกษาทุกแห่งกวดวิชาฟิตเนสสปาห้างสรรพสินค้าปิดหมดครับเพราะว่าอบต.ดอนมโนรามีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงติดเชื้อโควิดก็ต้องปิดทำการไปสิบสี่วันเช่นเดียวกันครับ อีกจังหวัดหนึ่งที่มีการล็อกดาวน์คือจังหวัดสมุทรปราการท่านผู้ว่าวันชัยคงเกษมครับพบเรามีการเชื่อมโยงกันกับตลาดขายอาหารทะเลที่สมุทรปราการไปเชื่อมโยงกับสมุทรสาครใช่ไหมครับสมุทรสมุทรด้วยกันนี่นะเพื่อเป็นการควบคุมครับตอนนี้ปิดสถานการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนสถาบันกวดวิชาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์สมุทรอำเภอพระประแดงเป็นการชั่วคราว สิบสี่ วันตั้งแต่วันเมื่อวานเป็นต้นไปนะครับโน่นความเหมาะสมอย่างไรนะครับก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนอกจากนี้ข่าวสารที่แจ้งออกมานะครับในพื้นที่สมุทรปราการมีแรงงานถูกทิ้งไปเมื่อคืนนี้ สิบเอ็ด คนครับในตำบลบางแก้วเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบแล้วครับเนี่ยคนเหล่านี้มาถูกทิ้งได้อย่างไรข่าวสารแจ้งออกมาหลังจากที่นายกรัฐมนตรีประกาศแล้วว่าแรงงานต่างด้าวนะครับที่ติดเชื้อส่วนมากมาแบบผิดกฎหมาย
อืม อืม
แล้วก็มีการรับสวยจากเจ้าที่ของบ้าน
อืมอืม
เราปรากฏว่า มีนายจ้างนะครับได้มีการเหมารถตู้และเอาคนงานของชาวเมียนมาในสิบเอ็ดคนแล้วเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ไว้งั้นนะทั้งทั้งที่นายจ้างบอกว่าเอาไปไปส่งโน่นพื้นที่จังหวัดระยองแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็ไปหาญาติพี่น้องอยู่ก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าที่มาลุยตรวจปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้วครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแต่เป็นการสื่อสารผิดพลาดกันระหว่างคนขับรถตู้กับนายจ้างที่เป็นผู้ว่าจ้างที่มีปลายทางที่จังหวัดระยองซึ่งทั้งสิบเอ็ดคนนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เอาควบคุมไว้แล้วครับมาตรวจเชื้อแต่ปรากฏว่าอาการปกติอยู่
อืม
เลยต่อไปนิดนึงนะครับจังหวัดนครนายกปรากฏว่าก็หนึ่งคนละครับ วันนี้ทางผู้ว่าก็เลยมีการประกาศหยุดเรียนนะโรงเรียนสำคัญในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็ไปยาวจนถึงสี่มกราคมนี่นะแล้วก็ ช่วงนะกลางคืนที่ผ่านมากลางดึกละครับเทศบาลก็นำป้ายประกาศขอขอพี่น้องประชาชนไปจับจ่ายใช้สอยนั้นระมัดระวังภายในตลาดสดต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนแม้กระทั่งภาคใต้นะครับภาคใต้จังหวัดภูเก็ตปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อเป็น
ใช่
อายุสี่สิบปีอ้าวไปติดจากไหนครับโมนเกาะลันตาที่จังหวัดกระบี่
อืม
อ้าวเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
ไปงานปาร์ตี้
คนจากจังหวัดสมุทรสาครไปทำกิจกรรมที่นั่นเป็นเพื่อนกันก็ไปรับกันสิคุณนี่นะพอไปติดไปปั๊บนะครับทางจังหวัดเขาก็
นั่นไง อืมอืมๆ
กันทันทีครับ สถานที่ที่มีความเสี่ยงสูงสามอำเภอของจังหวัดภูเก็ตโรงเรียนปิดหมดนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปนี่นะเพราะฉะนั้นก็ขอประกาศให้ทราบก็แล้วกันถัดมาจังหวัดสงขลาที่คุณพรพัฒน์รายงานไปเมื่อสักครู่นี้เนื่องจากว่าสงขลาก็รู้อยู่นะครับว่าพี่น้องผู้ทำแรงงานชาวประมงนั้นก็มีเยอะทั้งคนไทยแล้วก็เมียนมาแต่เมียนมาก็มีเยอะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผู้ว่าจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลานะครับก็ประกาศเลยเนี่ยนะให้มีการควบคุมดูแลแรงงานต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นนายจ้างใครก็แล้วแต่นะครับต้องนำมาตรวจหรือการมีการควบคุมดูแลกันตรงนี้อย่างเข้มงวดเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการหามาตรการป้องกันเพื่อมีการ
อืมค่ะ
ขยายวงสำหรับเจ้าโควิด สิบเก้า ครับ
อืม ค่ะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง